ต้องเปิดเพลงด้วยค่ะไม่เหงา วันนี้เรามาแบบใหม่แบบสับ เรามาในภารกิจลูกสาวล่า แป๊บนึงนะ แป๊บนึง มันเงียบเราต้องเปิดเพลง นี่คือ ฟาร์มเกษตรจ้า ภารกิจวันนี้ของเราคือ เจ้าของฟาร์มจ้า
ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจ จะเหงาเมื่อไรค่อยบอกกันนะ ไม่ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอสบายใจ ถ้าเจ็บเมื่อไรจะคอยซับน้ำตา
ครูทำอะไรคะ
ฟ้าไม่มีดาวที่
ครูมาทำหน้าที่ลูกสาวดีเด่นอยู่ลูก
เจอใครจะยังเจอฉันวันที่โลกดูใจร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้
หาไม้แป๊บหนึ่งลูกกลัวหมากัด
เพราะฉันไม่เคยต้องการ
นี่ยูนิฟอร์มเห็นไหม รองเท้าบูทคู่ใจ แค่เธอยิ้ม หัวใจ โอ้ย วันนี้พามาดู ทำงานหลังเลิกงาน ภารกิจลูกสาวล่า กลัวหมากัด
ไม่ต้องมีว่าคุณสำคัญ
เธอจะเข้าไปข้างในไหมอ่ะ
ต้องเข้าไปดู มีหมูช็อกไหม
ฉันไม่ยอมเธอต้องรอเป็นรอยยิ้มของ
ฉันว่าเดินอ้อมวันหนึ่งก็ผอมได้อยู่นะ
ทางเข้าอยู่นี่นะ
มันไม่ได้เหม็นอย่างที่คิดนะ ฉันบอกเลยให้ซื้อเนื้อย่างมาย่างกิน
เป็นหมูไว้อยู่มันจะเหม็นได้ไงอ่ะ
ก็นั่นแหละก็บอกแล้ว ครูทำอะไรเหรอลูก ครูทำภารกิจครูลูกดีเด่นอยู่ลูก พ่อครูมอบหมายภารกิจให้ครูมา ใช่ครูเอง มีหมาไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
โดนกัดไม่ได้นะ
ทำไมหมากัดเธอเหรอ
ไม่ อุ้ย พ่อจะทำไมเบบีจิกรูจัง มีสวนผัก สลับกล้องให้ดู
ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ใช้ชีวิตพอเพียงเกิน มันทำสองจอไม่ได้หรอ ถ้าไม่มีหมาเราก็ไม่จำเป็นต้องมี ไม้ค่ะ ว้าวแอดนาง boost energy เยอะมากอะ ผักอะไรอะ
กาดซอม
ผักกาดเลยนะ
กาดซอม
ผักกาดซอม กินเพื่ออะไร
เราไม่กินกับคนไงผักกาดซอม
ทำไมไม่ปลูกอะไรที่ลูกกินได้
ไม่ปลูกง่าย
อันนี้ปลูกง่ายเหรอ
เออหอมอยู่นู่นนะ มีหอมมีผักชีด้วยอยู่ด้านหลัง
เอ้ามันจะขึ้นง่ายแท้
เรียบหมู
ทำไมไม่ปลูกอะไรที่หวายกินได้
ป้อมด้วย
โอ้โหพร้อมอาหารพร้อมลาบเลยเนี่ย
หอมลาบเลย
เฮ้ยทำไมพ่อฉันเบบีน่ารักจัง
ที่ดอกสลัดก็มีอยู่นะฝั่งนู้น
เออปลูกอะไรที่ฉันกินได้นี่อุ๊ยแอบมีสปริงเกอร์เบาๆ ใครที่ไม่มีเวียกนะคะก็
แต่ยังไม่มีเรียกจริงๆเลย
ค่ะมาดูนี่เดินเล่นกับแปลงผัก สอดอยู่ไหนคะ ก็เป็นตะมะยองให้แกอยู่ถ้าแกทำดีแบบนี้นะ อารมณ์แบบสนใจกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊เลยไม่อยากไปไหน
มันก็น่าอยู่จริงแกนะ
นี่อะไรเนี่ย เกมครับที่นั่ง
โอ้มองเกม นี่คือสภาพของสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่สร้างไว้แล้วลูกไม่มาอยู่นะคะใบไม้จะขึ้นเยอะแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนนะคะแล้วคุณเก่งกว่าลูกคุณนะคะลูกคุณก็จะ ออกไปสร้างตัวค่ะแล้วคุณก็จะอยู่กับใบไม้แบบนี้นะคะกับสิ่งปลูกสร้างบักใหญ่บักโตหลังไหน <laughs> ลูกคุณก็จะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะไม่ว่าคุณจะทำไว้ดีแค่ไหนแบบนี้นะคะ นี่นะคะปลูกผักนะคะ ปลูกผักฟาร์มหมูบักใหญ่บักโตนะคะ ปลูกมะพร้าวค่ะ มีนี่ค่ะ มีไม้มีทุกอย่างนะคะ ลูกคุณก็จะออกไปเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำให้กลางๆ โอ้แอดนางก็ตาร์ทอยู่นะ ว้าวสปริงเกอร์รดผักแบบ อัตโนมัติ IoT baby ของเรา ทุกอย่างเป็นระบบ automation หมดนะคะที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ smart farm ค่ะเช่นสปริงเกอร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะติดเซ็นเซอร์ที่สามารถตั้งค่าเวลาในการเปิดปิดได้ค่ะผักของเราก็เลยออกมาในรูปแบบที่ แบบนี้ค่ะ มันก็ออกมาโอเคอยู่นะคะ ในมุมมองของครูจีนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูกัน แต่แสงมันลงแล้วอะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูป่ามะพร้าวป่าปาล์ม ไม่รู้จะไปไหมคะเหนื่อยละ โอ้ยเกือบสะดุดเห็นไหมคะชีวิตบางทีก็เกิดมาเพื่อสอนหนังสือเฉยๆก็ดีแล้วค่ะ นี่คือ ต้นมะพร้าวนะคะที่เราปลูก ค่ะแต่ทำไมถึงไม่เห็นเพราะว่าขายไปแล้วไงคะ ฮะ โอ้ยฉันกลัวฉันล้มอ่ะ ไหน ให้ฉันทำอะไร นั่นนะคะคือ <laughs> มะพร้าว มีกี่ลูกอะที่เหลือจากเขาตัดอะ เดี๋ยวออกมาเยอะมันเหนื่อยเอามาวางไว้ทางนี้ตอนจะกลับแล้วค่อยอันนั้น นี่นะคะเป็นแบบไม้แบบพรีเมียมเลยนะ ไม้พรีเมียมเป็นบ้านไม้พรีเมียมเลยนะคะ แล้วไงคะ ไม่มีคนอยู่ค่ะเพราะว่าลูกก็ไปสร้างตัวค่ะ นี่ก็เป็น ฟาร์มหมูนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตามันจุได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ตัว เดินไปพูดไปเหนื่อยนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น เลี้ยงปลาอะไรสักอย่าง พี่อาร์มอยู่นี่ก็มีอย่าไปเอาตรงนั้นนี่ตรงนี้โอ้โหเขาเก็บไม่หมดเหรอ เธอจะไปทำให้ตัวเองลำบากทำไม
มันกำลังจะเสร็จแล้ว
นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย
มันยังไม่สุกอันนั้นน่ะไม่ใช่มันยังไม่แก่
ถ้าสมมติว่ามันไม่สุกเราสามารถ
มันไม่ใช่ไม่สุกมันไม่แก่
เอามันออกมาแล้ว วางไว้เฉยๆแล้วมันสามารถสุกได้ไหม
ไม่หลา
มันไม่เหมือนมะม่วงเหรอ ว้าวความรู้ใหม่
เขาเรียกว่าสุกเหรอไม่ใช่ว่าสุก
เขาใช้คำว่าแก่เหรอ เห็นไหมคะคนเราไม่ต้องรู้อย่าง นี่ครับ นี่คือหลุด QC ไม่ใช่หลุด QC สิ มันให้อารมณ์เหมือนเขาขายไปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วสอง
ได้สองลูกวาวกินสามอึกก็หมดแล้วไปเอามาอีก
นี่ไงมีที่แก่
เอาวางไว้ตรงนี้นี่
แก่จนแก่เลยครับนั่น
ทำไมเธอดูเป็นน่ะ
นี่ไงออกเป็นน้ำตาล
ไม่ใช่ ทำไมดูเป็นน่ะ
เนี่ยนี่แก่แล้วครับนี่
เธอรู้ได้ยังไง
นี่ไง
เธอถามใคร
ถาม Google มา
ทำไมเธอเก่งอ่ะ
ฉันเก่ง
อุ๊ยไม่มีใครเก่งกว่าแม่เธอแล้วแหละ
ไม่ต้องถือนะฉันเอามาแล้วเนี่ย
โอ้ยมันหนักอ่ะยังไม่ได้ไปดูทางนั้นอีก หยุดเก็บได้แล้วเหนื่อย ขี้เกียจหอบ มีอยากไปดูอะไรไหมคะ นี่อากาศดีนะ ทางนู้นก็มีสุดลูกหูลูกตา ถามว่าไปไหมไม่ไปค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่น เดินยังไงให้ไม่ล้มก่อน <laughs> มันทำสองจอพร้อมกันไม่ได้หรอ อาจจะทำได้ทำไม่เป็น ทั้งหมดเป็นระบบแบบ IoT นะคะ สปริงเกอร์น้ำต่างๆเงี้ยค่ะ ที่เราเคยพูดว่าเราทำเกี่ยวกับ smart farm ใช่ไหมคะ ที่จริงเราก็ทำกับฟาร์มเรานี่แหละค่ะ แล้วถ้าสมมติว่า มีเพื่อนพ่อหรือว่าใครที่อยาก โอ้เหนื่อย เดินไปพูดไป อยากให้เราทำเราก็ทำค่ะ แน่哎，你好，沈什么沈？沈校长，沈教授，就是我的农业的。现在我是爱当我的小女孩，看着我的农业，看起来就是椰子汁的，你看出来吗？那个椰子树，哇，我不走啊，这是这个路对吗？所有的全部的是我们家做的，就是让เดิน一边说一边走，特别累了。所有的就是有สปริงเกอร์的，为了泼水他们。哇，现在是12月的吧？耶耶，哇，特别累了。哦，看我的脸啊！再回来看我的脸，再擦一下。Yeah，就是叶子树是我老家的。哇，特别累，一边说话一边跟你们介绍我的老家的农业，有点害怕，因为现在天太低了，看起来就是叶子枝，对啊。ป๊อปลิฟหนูคือใครลูก หนูกดหัวใจแล้วหนูก็ดูเป็นอันดับหนึ่งว้า ถ้าหนูเป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนให้หนูพิมพ์ชื่อกับเลขที่มาเดี๋ยวเอามะพร้าวไปฝากหนึ่งลูก ไม่ฝากเยอะเพราะอะไร ขี้เกียจหอบ อยากได้มาเอาเองเหนื่อย เอาเปลี่ยนเป็นภาคไทยเหรอ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าอากาศมัน ใช้คำว่าอะไร มัน พอพูดภาษาจีนแล้วก็คิดคำศัพท์ภาษาไทยไม่ออก ให้อารมณ์เหมือน มันค่ำแล้วอ่ะมันมืด นี่ก็เป็นสวนเป็นบ่อปลาค่ะ หมากัดไหมโอเคไม่มีหมากัดเดินยังไงอย่าล้มโอเคห้ามล้มนะมันจะตลก ที่ก็ไม่เยอะค่ะประมาณ90กว่าไร่ตีเป็น100ไร่แล้วกัน อุ๊ยนั่น มันไม่ค่อยราบเรียบอะค่ะ ชอ ถ้าไปอีกนี่ คะ ฉันจะอ้อมออกทางนู้น ฉันจะอ้อมออกทางนู้นของฟาร์ม ฉันจะอ้อมออกทางนู้นไปเข้าหน้าฟาร์ม อ๋อ วัฒนธรรม อยู่ป่าอยู่เขาต้องตะโกน เอ๊ เป็นบ่อปลาแบบมินิมอลนะคะ อันนี้คือเข้าโซนสวนปาล์มนะ สวนปาล์มค่ะ เหนื่อย ที่จริงก็สอนภาษาจีนดีๆก็สบายอยู่แล้ว นี่มีน้ำด้วยนะถ้าล้มเนี่ยตลกเลย ตั้งใจเดินแป๊บ ต้องเดินตรงแห้ง ใช่เก่งมาก ทางนี้ค่ะโซนนี้จะเป็นโซน หายใจก่อน โซนปาล์มค่ะ นี่ค่ะ ฟาร์มหมูแบบ small business เรา ฟาร์มหมูแบบ small business โคตรยาว บรรจุได้ประมาณ1,000 ถึง 2,000 ตัว ที่เป็นแท้งเก็บน้ำในกรณีที่แบบ เหตุการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ซึ่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอกค่ะ สอนภาษาจีนที่เฉยก็เมมเต็มแล้ว นี่เป็นบ่อปลาของเราค่ะ มองยังไงถึงจะเห็นนะ นี่แล้วกัน จู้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  ส่วนนี้เป็นบ่อปลา รับสมัครแฟนคลับนะคะเพราะว่าตอนนี้มีนิสัยรวยมากนะคะ เป็นธุรกิจเล็กๆของที่บ้านนะคะ ก็ให้อารมณ์แบบ เข้ามาเพื่อพัฒนา และแต่ไม่เคยหรือเปล่าไม่ค่อยได้สื่อสาร เพราะไม่รู้จะเล่าทำไม วันนี้ ทำไมเล่าเหรอ มันมีโอกาสได้มาก็เลย ได้เล่ามั้งปกติ control ผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ เหนื่อยจัง ตรงนี้คือที่จับหมูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราต้องตั้งใจเดินก่อน ไฟในนี้ก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ตั้ง timer ไว้ charger ตอนกลางวันนะคะ นกดูสิ นกดูสบายดีจัง แบบบางวันที่แบบสอนหนังสือมาแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่คิด มาเป็นอย่างเงี้ยมันสบายใจดีนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกโชคดีมากนักเรียนน่ารักเวอร์ ไม่ toxic เลย ฉันอยู่นี่ เธออยู่ไหนอะ อ๋อ เวลาสื่อสารกับพี่จะพูดฉันกับเธอนะคะ นี่คือระบบไจโรที่เป็นให้อาหารอัตโนมัติค่ะ ผ่านสมาร์ทโฟน เลยเป็นที่มาที่เราไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ โห ไม่น่าอ้วนเลยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ก่อนจะเข้าไปมันก็จะมีแบบ ล้างตัวอาบน้ำนู่นนี่นั่นก็ว่าไป แป๊บนึงนะ เหนื่อย แป๊บนึงนะคะ มันจะขี้ตกใจนะคะ นี่เป็นระบบคูลิ่งค่ะ ระบบระบายความร้อน พูดเบาๆค่ะ หมูตกใจค่ะ เดี๋ยวมันช็อก ที่จริงอยากจะบอกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ไม่เคยให้คนอื่นเขาเห็นอะไรอย่างนี้เลย
ชิ้นชิ้นหนึ่ง ใคร ใจ
แป๊บนึงเปิดไฟก่อน
จังเลย
อ๋อ
ที่
ปกติดี นึกว่าตาย
หรือทิ้งที่ไหน แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ ที่เก่าและไม่บอกใคร ให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่
น่ารักดีเนาะ หนูว่าไหม
ไป จะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ ที่ ไม่ต้องเพิ่มเติม
ไป
มันเป็นเรื่องราว
ไป
ใจ จะนานนักเท่าไรจะเก็บและทิ้ง
ไป ไป ไป
เอาไว้
ไป อาจจะเป็นภาษาเดียวที่เราไม่สามารถสื่อสารได้ ไป โจ สื่อสารคนละภาษา
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้
พี่อาร์ม ตอนแรกอะไหวคิดว่ามันไม่เดินเพราะมันเจ็บใช่ไหม
มันเป็นเรื่อง
มันขี้เกียจมันไม่ตื่นคนไหมตอนแรกไหว recheck ว่ามันตายไหมหรือมันเจ็บขาไหม
ไรจะเก็บและทิ้ง
ไซส์พอดีเลยนะ ไซส์พอดีพี่โน้ตเลยนะ
ไม่ต้อง
ไซส์พอดีพี่โน้ตเลยนะ
ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
มันน่ารักจังนี่คือหมูสามชั้นที่พวกหนูกินค่ะ
นานแสนนานเท่าไร
นี่คือการไม่ได้ recheck ค่ะ
ลืมไปแล้วมีความสุข
นี่คือการไม่มีคนดูแล ปกติต้องมีค่ะแต่ว่าไทม์ไลน์ในการอาบคือยังไง นี่คือมันฉี่ค่ะนักเรียนแต่ปาดไหมมันฉี่แล้วมันก็กินฉี่กัน
เดินเท่าไร
ขออนุญาตเดินไม่สุดนะคะ
ที่เรื่องราวนี้มัน
อย่างที่แจ้งไปพัน รองเท้ามันอยู่ในห้องพักเชื้อเธออย่ามา
เธอจะเดินจากไป ให้บอกเธอไว้ว่ายังไง
ที่เราเดินเช็คแบบนี้เพราะว่า ถ้าตัวไหนที่ไม่ยืนหรือไม่วิ่งหรือไม่หนี มันอาจจะตุยได้เราจะยืนเช็คว่ามันตุยหรือยัง แล้วเราก็จะเป็นการคัดไซส์ไปในตัวด้วย ถ้ามันยังสุขภาพแข็งแรงแบบนี้แสดงว่ามันปลอดภัยดี ทำไมตรงนี้มันอ้วนกว่าตรงอื่นวะ สันหลังเหมือนครูเลย สันหลังเหมือนครูเลยอะ สันหลังโคตรจะเหมือนครู ตอนแรก ทำไมข้อกลางมันอ้วนกว่าคอก พี่อาร์มคะคอกตรงกลางอ่ะอ้วนกว่าคอกหัวคอกท้ายมากเลย พี่หนูคอแลบ หนูดูนะถ้าเดินไปถึงสุดนั่นน่ะ โคตรจะเหนื่อยไปไม่สุดหรอกหรือว่าเราจะสุดกัน นี่เป็นการรีเช็คว่าเธอตายไหม ไม่น่าตายอ่ะถ้าเธอตายเธอคงไม่วิ่ง โห เธอบึ้มนะ เธอบึ้มเกินเพื่อนนะ เพื่อนมาพร้อมเธอไม่บึ้มขนาดเธอนะ ชีวิตฉันต้องเดินอีกนานไหมเนี่ย โห ถ้าฉันไปสุดซอยได้นี่ฉันเทพมากเลยนี่ เธอไม่ตายใช่ไหม ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงสุดซอยแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้ยินเสียงของพัดลมค่ะ คนก็ต้องการอยู่แอร์ใช่ไหมคะ โอ้โห สามชั้นทอดเกรียมๆ อุ้ย พี่บีทตอนนี้หนูคุยคนเดียวจนเหนื่อยแล้วอะ คือตอนนี้หนูคุยคนเดียวจนหนูเหนื่อยอะ หนูคุยคนเดียวตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยอะพี่บีท คือมันเหนื่อยมาก คือฟาร์มมันประมาณ อารมณ์แบบ ฟาร์มมันให้อารมณ์ประมาณเกือบ 2,000 ใช่ปะ แล้วคือหนูน่ะคุยคนเดียว ตั้งแต่ต้นฟาร์มจนถึงตอนนี้ โอ้ฉันจะตายไหมเนี่ย โอ้ฉันมาสุดซอยได้ฉันเก่งจัง อุ้ยฉันกลัว รับไหมจ๊ะดีดบูทรับไหมจ๊ะ สามชั้นหอมๆไหมจ๊ะ สามชั้นหอมๆ ฉันจะเดินทางกลับแล้วนะ คือฉันแบบเหนื่อยมาก เธอดูฉันมาจากสิ่งนั้น ระยะทางก็คือ ไกลสุด ฉันขออนุญาตไม่ส่องแล้วนะเพราะว่าฉันกลัวฉันล้ม เธอคิดดู ระยะทางยาวนานมาก โอ้ย บูธร้านน้อยพาณิชย์ใส่ดีจัง บูธรองเท้าบูธร้านน้อยพาณิชย์ใส่ดีจัง โอ้ฉันเหนื่อย บูธร้านน้อยพาณิชย์ใส่ดีจัง เธอมันตาร์ดมาก ผลประกอบการคือส่วนกลางอ่ะ จะไซส์บึ้มสันหลังคือเนื้อสันนอกที่เป็นหมูสามชั้น
หลังมันคืออะไร
ไม่ตรงเนี้ยไม่ค่อยสะอาดเหมือนเล่นน้ำเยอะ แต่ตรงกลางอ่ะสะอาดสะอ้านเป็นหมูมีคุณธรรม และส่วนปลายกับส่วนต้นจะไม่เหม็นเพราะว่ามีคูลิ่งใช่ไหมส่วนกลางเหม็นมาก ไปค่ะ จะมีเรื่องให้เล่าให้ฟังด้วย มีตัวหนึ่ง
ว่า
ข้างหลัง
เป็นไร
ใกล้แล้ว
ทำไม
ฉันถ่ายรูปแล้ว
มันเป็นยังไงมันไม่ติดเหรอ บอกพ่อยังไง
กำลังจะ
ปลุกมันได้ยังครับ
ชัก
อืมน่าจะเรียบร้อย
<laughs> เธอคิดดูว่าถ้าสมมติว่าขาดการดูแลใส่ใจอ่ะเธอไปก่อนเลยค่ะฉันจะล้างเท้า อุ๊ยลายคุ้นๆอุ๊ย
อ๋อ ยิ้มได้ตลอดนะให้หลอดแก้
<laughs> มีมาตรฐานฟาร์มนะคะมีมาตรฐานฟาร์ม แต่ว่าที่ตักอยู่ในเรื่องนึง ไม่โอเคเลยอ่ะ
นะ
ไม่โอเคเลย
ไม่โอเคคือ
ไม่โอเคกับตัวสุดท้าย มันคืออะไร หืม เพื่อนแกล้งคงไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นมั้งมันคงเดินออกจากรั้วเองไม่ได้มั้ง น้ำอยู่ไหนวะ
เตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้แล้วเหรอ
เตรียมพร้อมแล้วสลักหลังไว้แล้ว โอ้ยน้ำลดผักนี่แหละเอ้า คุณผู้ชมคะ มันมืดค่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะพาไปหาแสงสว่างอยู่ล้างเท้าแป๊บนึงก่อน เนี่ยฟ้ากลั่นแกล้ง จะล้างเท้าแม่งก็ไม่มีที่ให้กด โอ้ยชีวิตอินฟูสาว ที่สอนภาษาจีนได้นิดหน่อย ล้มไปปากแตกนี่มีแต่คนหัวเราะเยาะด้วยนี่ นี่นะคะอะแดปค่ะ ที่รดน้ำผักค่ะ ล้างเท้าค่ะ โอ้ย ดูซื่อๆก็ดีแล้วนะ มะพร้าวล่ะ ไม่อีกสักหน่อยฉันรู้อยู่ อีกสักหน่อยไม่คุย มะพร้าวเหรอเธอ โอเค แฟนคลับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง นี่เป็น ธุรกิจเล็กๆของครอบครัวค่ะ ส่วนตีเกมเดี๋ยวจะตีตอนไหนจะบอก แค่นี้นะคะเหนื่อย บายบายบายบู